เออก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ครับผมกับผม Pat gameming นะครับวันนี้จะมาสอนสร้างเครื่องแจกไอเทมกันนะครับมาดูกันเลย ยังไงก็ต้องมี
สีเขียว
อันนี้เขาเรียกอะไรวะ อ่า
สแลบ
slab แล้วก็
ต้น
นี่ครับ redstone torch แล้วก็ บัก
แล้วก็
ขนแกะแล้วก็ เครื่องยิงอะไรทุกอย่างแหละแล้วก็บล็อกกระจก แล้วก็
เลสโตน
redstone แล้วก็
เลสโตนคอมพิวเตอร์
redstone redstone ตัวจับอะไรมาของมันนี่แหละชื่อไทยนะ
ของไทยตัวจับ
มานะครับแล้วก็วางนี้ครับ นี่ครับ กดตรงนี้ ก็วางนี้ นี่ครับ แล้วก็อย่างนี้ครับ นี่ครับ วางกระจก วาง แล้วก็วางนี้ครับ แล้วก็วางให้ redstone torch มันดับนะครับผมแล้วก็ วางนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ครับ นี่อันนี้ละ แล้วก็วางครับ มันจะเป็นบางครั้งนะครับเครื่องมันมัน ทำไมมันไม่ได้เว้ย อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวครับ ก็ เอ้ยไอ้นี่อยู่ไหนวะ
อะไร เรียบร้อย springboard กูเสร็จแล้ว
ก็ใส่ครับ ก็ ใส่ครับผม แล้วก็หมุนนี่ครับ ครับเห็นไหมครับ เดี๋ยว
เสร็จแล้ว springboard
นี่มันมืดใช่ไหมครับ
ดึง ดึง ดึง
ดูครับ
ดึง
หมุนครับ มันจะออกมาเป็นไอเทมนะครับ ที่เราต้องการ
แค่กูเลือก
สมมติเราใส่เนื้อไปก็ จะได้นะครับผม มึงสร้างอะไรเนี่ย
springboard นี่ขึ้นมายืนบนผลแจกนี่ดิผลผลแจก แล้วก็ ปาก เด้งดึง เนาะ อ่านี่กูต่อให้แล้วแพท
นะครับ เดี๋ยวก็จะมาสอนทำ springboard นะครับผม อ๋อ
springboard มีบันไดให้ขึ้นด้วย
สำหรับ part นี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปนะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับขอบคุณครับ